ชากรครับหันมาคุยกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับงานที่คุณประชากรได้ประสบการณ์มาเอาไม่ว่าไม่ต้องมากทุกชิ้นนะครับแต่ว่าชิ้นเด่นๆที่เคยไปร่วมก่อสร้างไปร่วมตกแต่งไปร่วมสร้างสรรค์ ที่เป็นผลงานของบริษัทนั่นนะครับมีที่ไหนบ้างครับที่
ที่เด่นๆนะครับตอนนั้นที่เด่นมีห้างพารากอนเนี่ย
พารากอนตอนนั้นรับตกแต่งภายในด้วยกระจก
ห้างพารากอนเนี่ยตั้งแต่ ขับตกแต่ง
จำนวนราคาประมาณงบประมาณ
ก็ประมาณมันหลายๆช็อปรวมๆกันแล้วก็ประมาณ20-30 ล้าน แล้วก็เด่นๆลงมาก็มีห้างเซ็นทรัลเวิลด์พวกร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มี
อ๋อ
อุทยานการเรียนรู้ TTDC
ครับครับปีหนึ่งก็หลายชิ้นใช่ไหม
แล้วก็ ครับ TK Park เนี่ยไปดูได้เลยตอนนี้ TK Park เนี่ยเด่นมาก
ที่เคปาเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับ ศูนย์หนังสือ
อ๋อศูนย์หนังสือในรัฐบาล
การเรียนครับของรัฐบาลสมัย
สมัย
ยุคท่านทักษิณ
ทักษิณใช่ใช่ครับตอนนั้นกำลังบูมมาก
ครับแล้วก็ TTDC
ครับครับ
TTDC ก็บูมมาก
ครับ
ทำใหญ่
งบประมาณแต่ละปีแต่ละปีหรือว่าเงินหมุนในบริษัทในปีหนึ่งสัก
มาก
60-70 ล้านได้ไหมครับที่เรารับงานมา
อยู่ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นก็ถือว่า
ส่วนของกระจกอย่างเดียว
ของกระจกอย่างเดียวนะครับมันก็ตกแต่งจากทั้งภายในภายนอก
ครับ ครับผม
นะอาคารสมัยใหม่ขณะนี้เนี่ยกำลังนิยมมากก็คือการตกแต่งด้วยกระจก
ใช่ครับใช่
กระจกนี่เป็นกระจก ที่ทนตกต่อแรงลม
พวก แรงลมแล้วก็ทนแดดทนร้อนทนฝน
เขาเรียกกระจกอะไรนะครับตอนนั้น
มันมีกระจก ที่จริงเขาเรียกกระจกนิรภัยมันมีหลายแบบทั้งลามิเนต
มีหลายแบบ ครับมีหลายชนิดโอเคไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องรายละเอียดมากนักเอาพอเข้าใจว่าถ้าน้องๆสนใจจะเรียนทางด้านนี้ถ้ามาเป็นโฟร์แมนในสายงานของกระจกก็ไม่เร็วนะครับ
เป็น temper ครับผม ไม่เหลือไม่เหลือครับ
ไม่เร็วถือว่างานกำลังทันสมัยนะครับ
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณอีกครั้ง